สวัสดีครับต้นอาทิตย์ชาวไร่ครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ฮีโน่เอ้ยไม่ใช่ครับฟูโซ่ครับ เป็นหลง นะครับ FN ห้าสองแปดกับเครื่อง หก ดี สิบห้า ก็เทอร์โบอินเตอร์ครับ เปลี่ยนหัวลงเล่มมาเรียบร้อยเนาะพร้อมลูกพ่วง สองคาน แต่ แต่เป็นสามคานยัดนะ คานยัด กระบะสามมิตรครับ ก็ ประกาศขายอยู่ครับแม่ลูกนะครับ มีหัวใหม่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สวยนะพี่น้องนะทะเบียนไม่ขาดต่อ ทะเบียนก็เป็นแผ่น ดู ช่วงล่างพี่น้อง รถเดิมๆไม่ได้ใช้นะ ลุงเขา ประกาศขาย นะ ยางหน้าก็ ปียังปียี่สิบสามนี่ครับนะยางหน้ายังปียี่สิบสามอยู่นะ อินเตอร์นะครับ อินเตอร์ หัวลงเล่มแล้วเรียบร้อย ไงคัสซีสวยนะ คัสซีอย่างใหม่เยี่ยมเลี่ยมเลย วันนี้ครับดูคัสซีด้านล่าง ก็เป็นเกียร์เดิมนะ มาดูเกียร์ก่อน เกียร์เดิม คัสซีสวยครับ ช่วงล่าง อย่างก็ตามรูปนะครับที่เห็น ตามภาพเลย อย่างก็เลี่ยมๆนะครับ ยางหลัง มาดูปียางให้ ดูรูป เนี่ยครับโอ้โหยางใหม่ๆเลย ยางยังใหม่ๆเลย ตอนสวย สนใจสนใจมาเบิ่งรถเขาครับมาดูรถกันเลยนะครับ ดูตัวแม่ ดู แบบเรียวๆไปเลยครับ ตัวแม่ ดู ปียางให้ อืม แท่นมูกี้ครับแท่นแดง จำจำ ราชาบ่อดิน ต้องยกให้ หลงฟูโซ่ โอ้ย ยางนี้ใช้ได้นะยางสวยครับ สวยนี่รถยังดีๆอยู่นะ โอเคนะ ฝาดำสามมิตร ของตัวใหม่นะ หัวตรง นี่ครับยางหน้า ยางใหม่ๆ เนี่ย อินเตอร์คูลเลอร์ มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วย สองร้อยยี่สิบแรง หัวยังใหม่ๆอยู่ ต่อมาเป็นลูกครับ ลูกก็เป็นสามมิตร ลูกสามมิตร สาม สามเพายัดนะครับ สามมิตรลอนเฉียงครับ สามมิตรลอนเฉียง ยางยางหน้าฝั่งนี้ แล้วก็นี่ฮะ ยิงสักที ข้างหลัง ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับทะเบียนไม่ขาดต่อครับ รถพร้อมใช้งานครับลุงไม่ได้ใช้แล้ว ลุงจะขาย ยางหลังก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสภาพเอา เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดครับว่าจะ จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่เดี๋ยว ทำลุงให้อีกทีครับ นี่ครับ ถือว่ารถสวยนะพี่น้องนะ ของนี้ยางก็ประมาณนี้ครับ จุดทุกซอกทุกมุม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สวย โอเคครับ สรุปนะครับ ฟูโซ่นะครับ FN ห้าสองแปด เครื่อง หก ดี สิบห้า Turbo Inter ครับเปลี่ยนหัวมาเรียบร้อยลงเล่มเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับพร้อมลูกพ่วงนะครับ สามคันยัดนะครับ ก็ สนใจไง โทรสอบถามได้ครับ ราคาไม่แพงเดี๋ยวลงราคาไว้ให้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องต้นอาทิตย์ชาวไร่พี่น้องครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ